บ่าวไทโส้สวัสดีครับ
มันสุกแล้วนะ
สุดท้ายเอาเอาหู
บางส่วนบางส่วนสุกแล้ว
เอาหูก่อน
เอาหูก่อนพี่บ่าวบอกอยากกินหูพี่บ่าว
แต่ว่าเริ่มเริ่มแล้ว
ไม่
ช่วงนี้
เริ่มแล้ว
เอาเอาเอาพริกก่อน
ตุนตุนตุนเพิ่มอีกสักสาม
พี่บ่าวไม่มีหู
เอาเอาคิดมา
ชั่วโมงก็น่าจะเปื่อยข้างใน
อืม
นี่หูแต่หูก่อนนี่
เอาตัดหูก่อนเลยกันแรกนี่โอ้หูหู
นี่เปื่อยเลย
ไม่
ได้เลย
พริกเลยตัน
ร้อนเลยเหรอ
พริกเลย
มีพริกไหมพริกพี่ปุ้ย
นี่พริก
ฮะ
อ๋อพริกพริกหัวหมู
คนละพริก พริกพริก
เอาตัดเอาตัดตัดตัดจมูกหูเลยหูสุกแล้วหู
เอาที่คีบเธอที่คีบ
อืม
นี่บอก
พี่คีบ
เออเอาตัด
เออ
เอาอันนี้ที่คีบใส่
เยอะเลยเนี่ย นี่
เอาจานมาเลยใส่เลยถ้างั้น
อืมเอา
จะได้ไปซอยเนาะ
อืม
โอ้พี่บ่าวชอบหู
แม่มันมันสุกไงสุกง่ายไง
อืม
อืม
มาแล้วอู้สุกแล้ว
เออสุกแล้วนี่ว่า
สุกแล้วเหรอ
สุกแล้วนิ่มเลย
นี่เอาต้มต่อ
สุกแล้ว
ขี้หูหมู
อ่าอ่า
เดี๋ยวตุนตุนอีกสักหน่อย
อึบอึบอ่า
อืมอืมเอาเนื้อเยอะก็ได้ เอาเยอะเอาปลาเยอะเลย นะครับผม
กินหน้ากากหมูนะฮะวันนี้นะ
มันน่ากะหัวคักเออ
รู้ป่ะ
อืม
แสดงว่าหน้ากาก
โอ้โหมีดเข้าดีด้วย
เดี๋ยว
อืม
กำลังคมเลยมีดใหม่
ใครใครที่
ไป
อ่า
โอเค เดี๋ยวไปซอย
ลองคอมนะ
ไป
จมูกจมูกจมูก
ยอดเลย
จมูกอีกเหรอ
จมูกจมูกจมูก
จมูกอีก
อืมอืม
พี่บ่าวนี่จะกินจมูกหมูอีกเหรอ
เอาเออเออ
พี่บ่าวนี่
นี่เลยบอก
จะได้เป็นดุดดุดดี
จะได้แบบอู้จะได้รู้
อันนี้เลยบอก
เอออ่ะฮะ
จะได้รุดขี้ดินบ่หัวหน้า
เอาเยอะเนี่ย
นี่บอก
เออ
ไม่เคยทำด้วยนะ
ผมไม่เคยมาผมเดาแล้ว
เอาเลย
เออเออแต่เนี่ยเออมันสุกแล้วนี่เนาะ
เปื่อยแล้ว
เปื่อยแล้วเนาะอืม
ก็สองสามชั่วโมงอยู่นะทางนั้นอ่ะ
ในเอาถุงเองมีถุงเปล่าผมจับ
มันต้องจับหรือเปล่า
เอาถุงอีก
ครับผม
เดี๋ยวผมกรีดไปแล้ว
มือผมมันเดี๋ยวจับเดี๋ยวมันเค็มอ่ะ
สุดยอดเลยเนี่ยกินกับน้ำจิ้มเปรี้ยวๆสักหน่อยนะ
อืม ได้ นะ
ไม่รู้ถูกใจไหมนะน้ำจิ้ม
อืมทุกเจนถูกแล้ว
ได้
จะ ลาทำข้าวคุณต้องมีถุงด้วย
อืม
เอา
โอ้เป็นยังหรอหัวหน้าห้องเลย
ร้อน ร้อน
ล่าสุดบ่าวโดยโซ่จกหูหมู
เออ
โอ้ถึงขั้นดึงเอาเลยเหรอ
ร้อนเออ ร้อนยิง
ร้อนนะ
เย็นป่ะแม่
เออ
กินกินยากนอกกินซ่า
อ่ะ
เย็น export ก็ได้
รอเย็นก่อนนะ
เออ
export เลย
โอ้โหลุงบ่าวจะดูดหูหมู จะกินจมูกหมูด้วย
อ่านี่ นี่
โอ้ได้แล้ว
อ่ะ จะลองหน้ากากหมูเนาะเอางั้นก็จัดเตรียมอาหารก่อนเดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้านะคลิปทำอาหารกัน
อืม เอาพอพอ เออ
ไปได้
ร้อน
ซิมปะ
ร้อน
แซ่บปะ
ร้อนเลย
ร้อนปะ
อืม
แซ่บปะ
ไม่อร่อยเลย
ไม่อร่อยเหรอ
ยกหม้อออกมาทางนี้
อืมน่าจะกินเสียมจิ้มอ่ะ
จืดเหรอ เอาไป
เดี๋ยวผมเดี๋ยว
น้ำจิ้มแม่แซ่บไหมล่ะ
เฮ้ยผมฝากคลิปไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวไป
อ๋อ หูกินหูกินหู ร้อนจริง เอาหมูหูหายนะครับ เอฟ ซี นะ
ใส่กี่น้ำเนี่ย หลายครั้งมากเลยใช่ไหม
น้ำเดียว
ร้อนสุด เอฟ ซี นะถึงก็ขั้นร้องดังลั่น
เดียวนั่นแหละแสบไป
อืมโอ้มือถือกู
เดี๋ยวจะหั่นตรงโน้นก่อนนะฮะ
อืม
จุดนี้ตรงนี้ครับท่านคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ
ให้มันเย็นหน่อยนะไม่ไหวแล้ว
บ๊ายบายเด็กๆ
โอ้โหเอฟซี
บ๊ายบาย
ดู
บ๊ายบาย
หมู
ครับ
หมูหายจมูกหายแล้ว ตัน กินจมูกนะ จะได้ดูดดินได้
โดด
คิดว่า
ตันตัน
นะ
จะได้เอาหัวดุดดิน
เออ
อ่าจำได้ไหม เขาเอาดาบดาบดาบขึ้นมาได้ดี
โอเคได้นะ ก็คลิปนี้สั้นๆก่อน จัด โอ้ครับผม เดี๋ยวซอยนะซอยนะ อืม
เฮ้ย
อ้าวแล้วหวีล่ะ
อีซอย
หวีบัตเตอร์ไฟ
อืม
ไม่ดูเบเบ้นะ
ไหนเบบี
อืม
ไหนเบบี
อ๋อท่านอาจารย์
ไม่ทำอะไรแล้วนะ
อืม
สุกแล้วบอก
บัวทานน้ำแข็งใส่นี่
เดี๋ยวถูกแล้ว
ฮะ บัวทานน้ำแข็ง
เฮ้ย
ท่านอาจารย์แบบหั่นให้มันแบบ
อ่า
เดี๋ยวอันนั้นแม่หุง
บางๆหน่อยได้ไหมอ่ะท่าน
อ่า เคี้ยวเลย
แม่หุงของใหม่อยู่นะ
อืม
หนูอยากดึงสายมัน
ไม่ได้
นี่ไงแม่
หัวหมูขั้นเทพ
หั่นหมูแบบขั้นเทพนะ
อ่า
สายมันยืดหดได้ไง
กินได้ก็กินนะ
เอาเยาวาตอนไหน
ยังกิน โหใหญ่เนาะ
อืม
ไม่มีคลื่นเลยเธอ
เออมันกันเละ
มันเหมือนไอ้ตลับเมตรอะ วัดอะ
ไอเธอจินตนาการ
โอ้ยาวห้าเซนนะครับประมาณนี้ปล่อยได้ไหม
อืม
ได้กี่คลิปถ่ายกี่คลิป
ถ่ายไว้อยู่แต่คลิปแรกที่นั่นน่ะเพิ่งจะไป
เอา
คนจีนนี่เด้
ไม่
ไปเลยว่าโทรหาศูนย์ดิ
เดี๋ยว
มันมีล็อกด้วยอ่ะมันมีระบบล็อก
เดิน
เดินหาเน็ตโอ้โห
ช่วงหลังไม่ได้
เอาไปใบกุดแล้วใบกุด
ไม่ได้เลยช้า ช้าตรงไหนไม่รู้เขาไม่รู้เขาขึ้นไปไหนแล้ว เออไอ้ปวดหลังอะนะ
ไม่มีของเยอะ
นั่นน่ะ แม่ มิซูบิชิฮอนด้าโทรศัพท์รุ่นฮอนด้าดู
โอเคเอาเฮ้ยเสร็จแล้ว
ไปเสร็จแล้วเตรียมกันเลย
อืม นะครับผมเดี๋ยวจัด
เออ
หัวหมูไปตัวหัวไส้เบิ่มเลย
เออ
หมู
ชิ้นใหญ่หน่อย เนาะ
เอาเอาคลิปเป็น
รอครับสวัสดีครับ